นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลา นั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินั้นดังนี้ คือว่าให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย มือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา วันนี้เวลานี้ให้นึกภาวนาว่ามรณังเมภวิสติ เราต้องตาย เรามีความตายเป็นผลที่สุด มนุษย์ที่เกิดมาแล้วนี้ ไม่มีบุคคลใด จะพ้นจากความตายหรือไม่ตายไม่มีในโลก จึงให้นึกว่าเราต้องตาย ภาษาบาลีว่ามรณังเมภวิสติ มรณะมรณังก็คือความตายเมก็คือว่าเรา เราหมายถึงทุกคน หมายทั้งกายวาจาจิตทั้งหมดนี่แหละ ผลที่สุดต้องตายแน่ ให้นึกถึงความตาย ทำอย่างไรเมื่อความตายมาถึงเข้า ศีลสมาธิปัญญา ของเราพร้อมมูลหรือยัง กิเลสต่างๆในใจของเราเราได้เลิกได้ละ หมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดไปสิ้นไปจากกิเลสหรือกิเลสยังดองอยู่ในกายวาจาจิตของเราแล้วไม่ต้องนอนใจ ตั้งใจภาวนารวมจิตใจลงไปให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว จึงจะแก้ไขอะไรได้ทุกอย่าง ถ้าหาว่าจิตนี้ยังอ่อนแอท้อแท้กลัวตายอยู่ ไม่ตั้งใจภาวนาจริงๆก็ไม่มีทางที่จะแก้ไข รู้เท่าทันกิเลสในหัวใจของตนได้ กิเลสนี่แหละมันจึงได้พาให้มนุษย์คนเราทุกคน มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกอันนี้ไม่มีที่จบที่สิ้น ด้วยอำนาจของตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหาเหล่านี้แหละพาให้จิตใจมนุษย์คนเราติดอยู่ข้องอยู่ในโลกในวัฏสงสาร จึงจำเป็นต้องมีวิธีการ ปฏิบัติบูชาภาวนาเอาจริงเอาจังกันเสียที อะไรทั้งหมดให้เราเตือนใจของเราที่ยังประมาทมัวเมาอยู่นั่น ให้ตื่นขึ้นลุกขึ้นมาภาวนา และให้นึกถึงความตายอันความตายนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตักเตือนพุทธสาวก มีพระอานนทเถระเป็นต้น ให้นึกถึงความตายนี้บ่อยๆเรื่อยๆหรือว่าทุกลมหายใจเข้าและออก หายใจเข้าไปก็นึกให้เห็นความตายที่จะมาถึงตน ไม่ต้องสำคัญผิดคิดว่าเราไม่ตายง่ายๆความตายนี้นึกให้เห็นว่าตายเดี๋ยวนี้เวลานี้ได้เท่าไหร่ยิ่งมีกำลัง แต่ไม่ใช่แช่งให้คนเราตายตัวเราตาย ความตายเวลามันมาถึงเข้าไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อันใดเลย ใครจะมาป้องกันแก้ไขโดยวิธีใดไม่ได้ทางนั้น จะถือว่าข้าเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ไม่ตายไม่ได้ แม้องค์พระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ละกิเลสพร้อมทางวาสนาได้แล้ว อันโลกประขันของพระองค์ท่านก็ตกอยู่ใน มรณะภัยคือความตายเหมือนกันกับสัตว์โลกทั้งหลาย พระพุทธองค์ท่านก็อยู่ได้แค่แปดสิบปีบริบูรณ์แปดสิบพรรษานั่นแหละ จึงได้ดับขันเข้าสู่นฤพาน ก็เพราะอะไรก็เพราะว่ารูปนามกายใจของพระพุทธองค์ก็เหมือนพวกเราทั้งหลายนี่แหละ เป็นรูปมนุษย์ได้มาจากท้องแม่ทุกคน แล้วก็ต้องไปนอนอยู่ในครรภ์มารดาท้องแม่เก้าเดือนสิบเดือน บางคนบางองค์มันสิบสองเดือนก็มีไปนอนในท้องแม่ พระแต่ก่อนสามเณรแต่ก่อน มีบุพกรรมเก่านอนในท้องแม่สิบสองเดือนปีหนึ่ง จึงเกิดมาได้พอเกิดมาแล้วก็ ไปมาได้ ยืนเดินนั่งนอนไปเองได้พูดจาปราศัยได้เพราะว่ามันสิบสองเดือน แล้วก็เป็นผู้มีบุญบารมีด้วย ในชาติปัจจุบันนั้นท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เราที่มันไม่ค่อยได้สำเร็จคือไม่มองเห็นความตาย คนอื่นเขาตายเราก็มองเห็นแต่ว่าเขาตายทางนอก เราไม่ได้โอปนยิโกน้อมเข้ามาว่าเทื่อเมื่อถึงคราวเราตายเราจะทำอย่างไร เราละกิเลสความโกรธความโลภความหลงนี้ให้หมดไปหรือยัง ถ้ายังแล้วก็ให้ตั้งใจตั้งแต่นี้ต่อไป อย่าไปคิดฟุ้งซ่านรำคาญ ล่วไหลไปที่อื่นไม่ทันกิเลส ต้องถือการเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้เข้าต่อสู้ กับกิเลสในหัวใจของตนให้ได้ เพราะธรรมดากิเลสนั้นมันมีเล่ห์เหลี่ยมมารยาสาไถในจิตใจมากมาย ถ้าจิตใจไม่สงบตั้งมั่นไม่มีปัญญาเพียงพอ ไม่นึกถึงความตายที่จะมาถึงตนแล้วมันก็วุ่นวายที่สุด ไปไหนมาไหนก็ตาม ทุกคนคือว่าแบกขันธ์ห้าไปด้วย แบกธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองไปด้วยกันทั้งนั้น ถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัติภาวนาเอาจริงเอาจังแล้วจิตใจก็อ่อนแอท้อแท้ ไม่กล้าเสียสละภายในจิตใจได้ จึงจำเป็นต้องตั้งใจขึ้นมาอย่าได้ประมาท ดังนั้นมรณะกรรมฐานนี่ต้องนึกเตือนใจของตัวเองให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ไม่ว่าเราจะมีสมบัติไม่มีสมบัติอะไรผลที่สุดก็ตายเสมอกันหมด ใครจะไปอวดดีกับความตายไม่ได้ พระพุทธเจ้าของเราจึงเตือนพระอานนท์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ความตายนี้พระองค์สอนไว้ให้นึกได้ทุกลมหายใจเข้าออก จึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ถ้าหมดวันหมดคืนไม่ได้นึกถึงมรณะภัยคือความตายที่จะมาถึงตนแล้วท่านว่าประมาท เราตถาคตหมายเหมือนพระพุทธเจ้าของเราท่านไม่ประมาท แม้ท่านได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็มองเห็นชีวิตร่างกายของท่านเองว่า ต้องตายได้ทุกเวลา ลมหายใจเข้าไปถ้าออกไม่ได้ก็ตาย หายใจออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ความตายไม่ใช่วันคืนเดือนปีอายุที่เรานับกันไป นับเอาภายนอกนับเอาเท่าไรก็ได้ แต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนเราทุกๆคนนะ มันแก่ชราไปทุกวินาที มันเจ็บไข้ได้ป่วยได้ทุกเวลา มันตายได้ทุกเวลา ตายได้ทุกลมหายใจเข้าออก ต้องเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งในจิตใจของตัวอย่าให้มันความง่วงเหงาหานอนขี้เศร้าเหงานอนเข้ามาทับถม ยกจิตใจของตนให้สูงขึ้น ถ้ามันง่วงเหงาหานอนมาให้ทำอย่างไรเดินจงกรม กำหนดทางสั้นยาวปัดกวาดทำสะอาดให้ดีหมายถึงพื้นที่ในแผ่นดิน เดินจงกรมนั้นไม่ง่วงเหงาหานอน ถ้ามันง่วงเหงาหานอนก็จะตกข้างทางจงกรมหรือว่าชนหัวชนก้อน หินก้อนไม้เข้ามันก็หายง่วงแหละ ความง่วงความเหงานี้ เราทุกคนจะต้องชำระก่อน ก่อนที่จะรวมจิตใจเข้าไปให้สงบระงับนั้นถ้าหากว่าละนิวรณ์ทั้งห้า มีความง่วงเหงาหานอนเป็นต้นไม่หมดไม่สิ้นแล้ว ภาวนาไม่ได้ไม่เป็น เพราะว่า ความง่วงเหงาหานอนกามฉันความรักใคร่พอใจในกาม ก็ย่อมมาทับถมจิตใจบุคคลผู้นั้น กามมาลมกามมากิเลสนี้ต้องฝึกตัวเองสอนตัวเองอย่ามาหลงรักหลงชังอยู่กับรูปนามกายใจอันนี้ ทุกคนก่อนที่จะได้มา รูปร่างกายอันนี้ได้มานั้น ทุกคนต้องไปนอนในครรภ์มารดา คือจิตนี้มันหลงอยู่ในกามมันเข้าไปกินน้ำกามของพ่อแม่รวมกันไว้ เมื่อมันกินมัวกินน้ำกามอยู่ มันก็ปั้นขึ้นมาเป็นก้อนเพราะกามเนี่ยมันแต่งเองได้หมด ปั้นขึ้นมาเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นคอเป็นเนื้อเป็นหนัง กามตัณหา ฉะนั้นถ้าหากว่าจิตของผู้ใดยังเกี่ยวเกาะกังวลอยู่ก็ให้พิจารณาร่างกายของตัวเองนั่นแหละ จึงจะแก้ได้ ร่างกายนี้ มันเป็นก้อนปฏิกูลของโสโครก เต็มไปด้วยปุโพโลหิต หล่อเลี้ยงอยู่ตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้หล่อเลี้ยงอาหาร เอาอาหารมาเลี้ยงรูปร่างกาย อันในอาหารนั้นถ้าหากว่าบุคคล ผู้ใด ไม่รู้จัก ประมาณในการบริโภคอาหารก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เกิดราคะตัณหา ดิ้นรนวุ่นวาย จะบริโภคกาม หรือมาบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นชีผ้าขาวแล้วจิตใจก็ยังวุ่นวาย แต่จะศึกหาลาเพศไปสู่ฆราวาสญาติโยมนั่นก็เพราะอะไร เพราะไม่พิจารณาธรรมกรรมฐานไม่เห็นร่างกายสังขารของตัวเอง ว่ามันเป็นของเปื่อยเน่าผุพังรอวันตายอยู่ทุกลมหายใจ มันจะตายอยู่ทุกเวลาแต่จิตเมื่อมันประมาทมัวเมาแล้ว มันไม่มองเห็นความตาย ไม่รู้ถึงความตายที่จะมาถึงตัวเอง โลกประขันธ์ที่ได้มานี้ มันเป็นโลกประขันธ์ที่จะต้องตาย ตายแล้วก็จะเปื่อยเน่าเมื่อเปื่อยเน่าแล้วก็ไม่มีใครต้องการ เหม็นสาบเหม็นคาวเหม็นโขง อย่าไปมองให้มันเห็นเป็นของสวยงามไม่มีอะไรเป็นของสวยงาม มรณังเมภวิสติเราต้องตาย ตายแล้วเอาอะไรไปได้ เอาสามีภรรยาไปได้หรือ เอาลูกเต้าหลานเหลนไปได้หรือ เอาทรัพย์สินเงินทองเลือกสวนไร่นาไปได้หรือ ไม่เห็นหรือเขาตายแล้วเขาก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ ใครเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ตายแล้วก็ทิ้งไว้เอาไปไม่ได้ ใครจะเป็นสมณะชีพราหมณ์ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ มีใครหาผามสมบัติในโลกนี้ไปได้ เมื่อเอาสมบัติอะไรไปไม่ได้ ไม่ต้องมาห่วงหน้าห่วงหลัง ไม่ต้องมาห่วงกินห่วงนอน นั่งภาวนาเดินจงกรมพิจารณาธรรมกรรมฐานให้มันรอบรู้ทั้งกายวาจาจิต ให้มันรอบรู้ทั้งมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไม่ให้มันมี ภพใดชาติใดที่จะมาต่อเนื่องให้มาเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้อีกต่อไป มรณะกรรมฐานนั้น นอกจากจะภาวนาในใจให้ใจสงบ สลดสังเวชในตัวแล้ว ไม่ว่าเราจะ เห็นโลกได้ฟังเสียงดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะใจคิดธรรมารมณ์ อันมรณะกรรมฐานนั้นมันมีอยู่เต็มกายเต็มใจของเราทุกคนแต่จิตมันไม่มากำหนดพิจารณาดูความจริง จิตหลงจิตไม่รู้อันนี้มันชอบดูของปลอมของแปลง ดูของปลอม ดูของไม่มั่นคงถาวร เกิดความเห็นผิดขึ้นมา รูปมันไม่เที่ยงจิตมันก็สำคัญว่าเที่ยง รูปมันแก่ชราจิตมันก็ยังไม่เห็นความแก่ความชรา รูปมันเตรียมตายอยู่ทุกวัน จิตมันก็ยังว่าเราจะไม่ตายอยู่นะ ไม่ตายจะเอาไปไว้ที่ไหน ไม่ตายเวลาเด็กพ้นมาเวลาเด็กเวลาหนุ่มแน่นตายก็มี ต้องกำหนดดูรู้ให้รู้ในใจของตัวเอง ไม่ใช่เพียงแต่ว่าฟัง แล้วไม่ไกลกรองพินิจพิจารณาไม่ได้ ต้องไกลกรองพินิจพิจารณา อะไรมันตายอะไรมันไม่ตายให้มันรู้แจ้งในจิตใจ เมื่อมีมรณะกรรมฐานอยู่ในตัวในใจไม่ว่าจะอยู่ที่นี้ไปที่ไหนในมนุษย์โลกนี้ ก็จะเหมือนเหมือนกันหมด เพราะว่าดินน้ำไฟลมเหมือนกัน มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเหมือนกัน ร่างกายมนุษย์นี้ ภายในจะต้องเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง เลือดเนื้อเชื่อไขภายในถ้าเรา กำหนดพิจารณาปาดเนื้อปาดหนังตัวเองให้ออกหมด มีอะไรเป็นของสาระประโยชน์ในนี้ มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำไมใจมันจึง มี กิเลสห่อหุ้มหัวใจอยู่ นี่แหละ คือจิตมันยังไม่ลุกขึ้นภาวนาทำความเพียรละกิเลสให้มันเด็ดขาดลงไป จะมาทำใจอ่อนแอท้อแท้กลัวเจ็บกลัวไข้กลัวตายอย่างนี้ไม่ได้ ยกจิตใจให้มันสูงส่ง พระพุทธเจ้าทำไมท่านภาวนา ท่านจึงไม่ตายเสียก่อนแล้ว ก็เพราะว่าการนั่งภาวนามันไม่ตายกิเลสมันหลอกลวงต่างหากว่าจะเป็นจะตายอย่างนั้นอย่างนี้ตายก็ตายไปสิเราไม่ได้ฆ่าให้มันตาย มันตายไปเองจะไปทุกข์ไปร้อนทำไม ลุกขึ้นภาวนาเดินจงกรมปฏิบัติบูชาไม่ให้จิตใจหลงลืมมีสติ ฝึกสติของตัวเองจนเป็นมหาสติปัฏฐานสี่ ระลึกอยู่ในกายเวทนาจิตธรรม ที่ไหนที่ไหนมันก็เหมือนกันหมด ไม่มีอะไรที่จะแตกต่างไปจาก ตัวเราทุกคนไปเหมือนกันเกิดเหมือนกันแก่เหมือนกันเจ็บเหมือนกันตายไข้เหมือนกันตายเหมือนกัน จิตมันไปวุ่นวายทำไม รวมกำลังตั้งมั่นขึ้นมาในหัวใจ ถ้าเราไม่ตั้งใจปฏิบัติบูชาละกิเลสจริงๆกิเลสมันจะพาไปตายรู้หรือไม่ มันพาตายพาเกิดมาในโลกนี้อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว จิตนี้ยังจะมาลุ่มหลงมัวเมาอยู่แค่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่หรือ มาหลงอยู่แค่นี้มันก็มาตายมาเกิดอยู่อย่างนี้แหละ เกิดมาแล้วก็จะให้มีสุขสบายทั้งนั้น ทุกข์ข้าไม่เอาได้ที่ไหน รูปนามกายใจของคนเรา มันมีความไม่เที่ยงมีความเป็นทุกข์มีความไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด ใครจะมาบอกให้ ไม่ให้แก่มันก็ไม่ฟัง บอกว่าไม่ให้เจ็บมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นข่าวๆมา บอกว่าอย่าไปตายนะข้าพเจ้าไม่ชอบตาย มันก็ตายกันโครมๆทุกวันนี้ก็ตายอยู่กันเหมือนกัน ถ้าเมื่อจับส่วนรวมแล้วมนุษย์ที่เรานั่งอยู่นี่แหละ เขาตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ตายหมดลมหายใจ ถ้าตายปิดบังนั้นแล้วว่ามีอยู่ทุกระยะทุกเวลา ผลที่สุดตายหมดลมหายใจได้ทุกคน ถ้าเราไม่ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาแล้วเมื่อมันแตกตายมันจะไปตกในที่ ต่ำ ตกนรกก็ได้ ตกอเวจีเหมือนพระเทวทัตก็ได้ถ้าทำบาปมาก ก็ตกในนรก มาเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานเป็นปูเป็นปลาเป็นหมูเป็นไก่ให้เป็นกินเนื้อกินเลือดของตัวเองเป็นอาหาร สิ่งเหล่านี้ละมันมาจากบุพกรรมที่เรากระทำไว้เราไม่ภาวนาทำความเพียรละกิเลสให้มันเบาบางหมดสิ้นไป จิตใจมันมีแต่ความท้อถอย ความท้อแท้อ่อนแอเพราะไม่ภาวนาไม่ดู ร่างกายสังขารของตัวเอง มันชราความแก่มีอยู่ทุกเวลาพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยมันมีอยู่ทุกเวลา อันมรณะความตายมันก็ตายอยู่ทุกเวลา มันตามันตายก่อนคือว่าตามัว จนได้ผ่าตาบ้างได้ใส่แว่นบ้าง นั่นละคือว่าตามันตายมันเกรียมตายไปก่อนแล้ว หูมันตาย หูก็ไม่ค่อยจะได้ยินดีเนี่ยคือมันตายไปโดยลำดับลำดับ มันแตกมันตายกันทางนั้น ดังนั้นอย่าได้มาย่อท้อต่อการปฏิบัติบูชาภาวนา นั่งก็ภาวนาในตัวในใจยืนก็ภาวนาในตัวในใจ เห็นอะไรก็พิจารณาสิ่งนั้นที่ตาได้เห็นหูได้ฟัง
ยังจิตใจให้ผ่องใสสะอาดมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจ อันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น อุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้จดจำน้อมนำเข้าไปฝึกสอนใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตารโอธัมมาวทันติอายุวันโนสุขังกาลัง